ใกล้โรงเรียนน้องแซมนะคะ เขามีงานแฟร์ค่ะ งานออกร้านแบบว่าให้ คนที่อยู่แถวๆโรงเรียนนะคะ มาออกร้านขายพวกของกินเล่นแบบนี้ค่ะ กอกาป้าหรือว่าปานิปุรี เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเป็นแม่บ้านออกมาขายเยอะเลยนะคะ แต่ว่าลักษณะการตั้งร้านจะไม่ใช่เป็นแบบ ร้านที่ขายประจำ แล้วก็จะหาโถหาถังอะไรมาใส่ แบบนี้นะคะ ร้านที่ขายประจำเขาจะใช้เป็น ถัง เป็นเขาเรียกอะไรดีอะ
लेकिन कुछ
เป็นโถสแตนเลส
समझ में लग रहा नहीं आ रहा है कि क्या
อ่า แบบ นี้ค่ะ แบบนี้
आज घर में मत बनाइए, यहीं पे खाइए और खेलिए भी। मम्मी लोग को मौका नहीं मिलता है बाहर निकलने का ज्यादा।
ลูกใหญ่ๆนี้ก็จะเป็น
शॉपिंग छोड़ के
รัดคาโชรี่นะคะ
आपको मन लगाना है, दिल लगाना है।
ใส่ทับทิมด้วย รัดคาโชรี่เนี่ยเวลากินแล้วมันจะสดชื่น เพราะว่า ส่วนผสมหลักเนี่ยคือ โยเกิร์ต
जो बच्चे खाने का स्टॉल लगाए और
ซิมรันจะเป็นผู้ชิมนะคะ
मेरा फिर
ผู้สืบทอดตะขาบของแม่คือซิมรันค่ะ เพราะว่ารัดคาโชรี่นี่แม่ก็ชอบกินเหมือนกัน และในบ้านยังไม่มีใครชอบ มีซิมรันชอบคนเดียว
आप वाला दीजिए तो।
ที่เขามาจัดงานแฟร์เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ชาร์ตนะคะ หม้อที่เห็นข้างหน้าคือโชล่า เครื่องเยอะจริงๆ ไม่มีอะไรมากค่ะ โยเกิร์ต น้ำมะขาม
भी है।
แล้วก็ชาร์ตมาซาล่า ผงยี่หร่า
लेते ही है, लेकिन
หอมซอย
स्कूल के मेले में आइसक्रीम खाना का एक
เท่านั้นแหละ รสชาติมันจะเปรี้ยวๆหวานๆ
हमको लग रहा था बहुत ठंड हो जाएगी,
เปรี้ยวเค็มเผ็ด หวานนิดหน่อย ส่วนคนที่ไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ไอ้ไอ้ไอ้น้ำเชื่อม
बनता है।
สีแดงๆ ที่เขาเรียกว่ามิทาชัตนี่นะคะ ไม่ต้องใส่
Ice cream, mother dairy की ice cream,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  Mother Dairy का आइसक्रीम और साथ में ढोकला, चाट, दही बड़ा, पकौड़ी।
หนุ่มน้อยนี่เพื่อนน้องแซมนะคะ
पकौड़ी, ब्रेड पकौड़ा।
รายการสุดท้ายก็จะเป็น
और
ที่ชอบที่ชื่นชอบของหลายๆคนนะก็คือโมโม่ ลักษณะจะคล้ายกับติ่มซำนะคะ มีขายหลายอย่างค่ะ แต่เราคงจะกินไม่หมด ชิมแค่นี้ก็อิ่มแล้ว